ขออภัยด้วยนะคะ จัดไป วายมาครับ โอ้โห คูณ9 big win รางวัลก้อนโต240โอ้โห ดูวายมาดีนะ เสียดายนะ ยังไง อย่างเงียบสิ ไหลต่อไปดี ฮึบ โอ้โห แค่นี้เหรอ 889 บาท ไม่เอา โอ้โห ได้กำไรแค่800กว่าบาทเองอะอยากได้เยอะกว่านี้มีไหมท่านผู้ชม กับทุน 1,000 บาทอะมีไหมคะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Queen of Bounty นะคะอ่ะโอเค วันนี้นะคะเราก็ เข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาเกมมันเป็นยังไงนะคะโอเค ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุนเราที่ 1,000 บาทนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่า 1,000 บาทตรงนี้จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะคะมาโอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปดูตารางอัตราจ่ายของเขาก่อนเลยนะว่ามันจ่ายยังไงนะคะ ตารางเป็นยังไงนะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะ ค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะ รูปแรกจะเป็นสล็อต scatter นะสำหรับตัว Y นะคะ จะเป็น item ของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ตัวคูณนะคะ ฟีเจอร์การหมุนฟรี scatter ถ้ามา3ตัวหรือมากกว่า3ตัวจะได้ฟรีหมุนฟรีนะเพื่อนนะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะคูณไปเรื่อยๆเลยนะรายเดิมพันนะคะ ก็มี20รายนะคะ ตามนี้เลยลองเข้ามาดูกันได้นะจ๊ะโอเค ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเขาด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะอ่ะ มานะทุน 1,000 บาทเล่นสัก10 บาทก่อนเลยนะท่านผู้ชม โอเค ไป จัดไปนะคะ จะล่องหรือจะล่วงเราก็มาดูกันนะคะ เฮ้ย ยังไงมาถึง scatter ต้องเข้าดิ โอ้โห แม่งเลยครับท่านผู้ชม เลยไปแถวเดียวมันน่าโมโหจริงๆนะ มาได้อยู่ สวย
Nice.
อ้าวโอเคด้วยลงมาสิจัดไป เอาดิครับ โอ้โห100ค่ะท่านผู้ชม อึ๊บ สวย
Nice.
17 บาทนะเบส10 บาทอะท่านผู้ชมเอาดิครับก็เอาดิครับ มาได้อยู่52 บาท เอาไว้ก่อน เอาดิ โอ้โหนึกว่าจะไหลต่อนะ สำหรับใครนะที่อยากจะลองเล่นก็สามารถนะเข้ามาสอบถามกันได้นะคะเรายินดีบริการนะจ๊ะโอ้โหจัดไปวัยรุ่น แน่นอนนะคะ15คูณ5ไป scatter อยู่ไหน scatter อยู่ไหน บอกเลยนะคะว่าถ้าเกมนี้นะ scatter เข้านะโหแม่งโคตรปังโคตรอลังเลยอะบอกไว้ก่อนเพื่อน นะ โอ้โห scatter มา พูดยังไม่ทันอะไรเลยนะคะ scatter เข้ามาแล้วนะคะโอ้โหอ่ะอันนี้ก็จะให้เราเลือกนะคะการหมุนฟรีนะคะก็อ่ะสักปานกลางนะเพื่อน10การหมุนฟรีนะคะก็จะคูณน้อยหน่อยนะคะอ่ะไม่เป็นไร จัดไป เห็นไหม เอา ไอ้บ้าเอ้ยสวยจัดไป แจ๋วเคด้วย สวยครับคูณ9คูณ20คูณ20ไหลยาวๆหน่อย big win ครับท่านผู้ชมเงินรางวัลก้อนโตนะคะ643 บาทนะครับน้อนๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ จัดไปวายมาครับโอ้โห คูณ9 big win รางวัลก้อนโต240โอ้โหดูวายมาดีนะเสียดายนะ ยังไงอย่างเงียบสิไหลต่อไปดี ฮึบ โอ้โหแค่นี้เหรอ889 บาทไม่เอาโอ้โหได้ก็แค่800กว่าบาทเองอะอยากได้เยอะกว่านี้มีไหมท่านผู้ชม กับทุน 1,000 บาทอะมีไหมคะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเขาด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดาอุลสยายาพิญชนิดาปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล